เคยไหมคะ ขับรถอยู่ดีๆ แล้วก็เจอถนนที่คดเคี้ยว บางช่วงเป็นทางโค้ง บางช่วงเป็นทางวน แล้วคำถามง่ายๆก็โผล่ขึ้นมาในหัวว่า ทำไมไม่ทำให้มันตรงไปเลยนะ ตรงกว่านี้ไม่ได้หรอ สั้นกว่านี้ไม่ได้หรอ หรือเขาออกแบบพลาดนะ คำถามนี้ดูเหมือนจะเล็กนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก เพราะมันพาเราไปเห็นวิธีคิดบางอย่างที่เรามองไม่เห็นอยู่ทุกวัน บนแผนที่เส้นตรงดูสวยค่ะ ดูง่ายและดูเหมือนจะเร็วที่สุด แต่โลกของความเป็นจริงไม่ได้แบน ไม่ได้เรียบ และไม่ได้ว่างเปล่า มีภูเขา มีเนิน มีดินอ่อน ดินแข็ง มีน้ำใต้ดิน มีสิ่งที่เราไม่เห็นอยู่ข้างล่าง ถ้าจะทำถนนให้ตรงนะคะ หลายครั้งต้องตัดเขา ต้องถมดิน ต้องฝืนสภาพพื้นที่อย่างหนัก และการฝืนโลกมักมาพร้อมกับความเสี่ยง ทั้งในระยะสั้น และในระยะยาว ถนนที่โค้ง หลายครั้งไม่ใช่เพราะออกแบบไม่ดี แต่เพราะเขาเลือกยอมสภาพจริงมากกว่าฝืนมันค่ะ ในงานออกแบบถนนนะคะ เขาไม่ได้ตั้งต้นจากคนขับที่เก่งที่สุด หรือรถที่สมบูรณ์ที่สุด แต่ตั้งต้นจากพฤติกรรมของคนทั่วไป ที่อาจพลาด อาจเผลอ อาจง่วง หรืออาจประเมินผิดได้ เพราะถ้าออกแบบถนนโดยสมมติว่า ทุกคนจะขับดีเสมอ ถนนเส้นนั้นจะอันตรายทันทีค่ะ นี่คือเหตุผลที่ถนนจำนวนมากถูกออกแบบให้พลาดได้ แต่ก็ไม่ควรพลาดจนถึงขั้นรุนแรงนะคะ ถนนตรงยาวๆทำให้เราขับเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว เราอาจไม่ได้ตั้งใจเร่ง แต่สายตาและสมองจะตีความว่าเส้นทางนี้ปลอดภัยและไปได้เร็ว ถนนที่มีทางโค้งทำให้สมองรับรู้ทันทีว่า ต้องระวัง ต้องชะลอ ต้องมีสติ รูปร่างของถนนจึงไม่ใช่แค่โครงสร้างค่ะ แต่เป็นเครื่องมือคุมพฤติกรรม มนุษย์ไม่เชื่อป้ายเตือนเสมอ ไม่อ่านตัวหนังสือตลอดเวลา แต่ตอบสนองกับสิ่งที่ตาเห็นตรงหน้าโดยอัตโนมัติ นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางถนนแค่เปลี่ยนรูปทรง คนก็ช้าลงเอง โดยไม่ต้องมีใครสั่ง โดยเฉพาะถนนช่วงขึ้นเขา ทางลาดหรือทางวน ถ้าทำให้ตรงเกินไป รถต้องใช้แรงมาก เบรกทำงานหนัก โดยเฉพาะรถบรรทุก หรือรถที่บรรทุกน้ำหนักเยอะๆนะคะ ทางโค้งหรือทางวน ช่วยกระจายแรง ทำให้การขึ้นลง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่เร็วแต่ไปต่อได้ ไม่หวือหวา แต่ไม่พังกลางทางค่ะ ถนนหนึ่งเส้นไม่ได้ถูกใช้โดยคนประเภทเดียว มีทั้งคนขับเก่ง มือใหม่ รถเล็ก รถใหญ่ รถบรรทุก และคนที่ไม่รู้จักทาง เพราะฉะนั้นการออกแบบถนนไม่ได้ถามว่าใครจะไปได้เร็วที่สุด แต่ถามว่าทำยังไงให้คนที่ต่างกันมาก ใช้เส้นทางเดียวกันได้ด้วยความเสี่ยงต่ำที่สุด และในหลายกรณีคำตอบก็คือการไม่ทำให้เส้นทางตรงเกินไปค่ะ ถนนจำนวนมากไม่ได้ถูกสร้างบนพื้นที่ว่าง แต่ผ่านบ้านคน ชุมชน พื้นที่ที่มีคนอยู่มาก่อน การทำถนนให้โค้ง บางครั้งคือการหลบ หลบบ้าน หลบชุมชน หลบชีวิตของคนอื่นๆ ถนนจึงไม่ใช่แค่เรื่องการเดินทาง แต่เป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกัน พอคิดถึงตรงนี้นะคะ เราอาจจะเริ่มเห็นถนนไม่เหมือนเดิม ถนนที่มีทางโค้งอาจไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อให้ใครไปช้าที่สุด หรือเร็วที่สุด แต่เพื่อให้คนที่ต่างกันมาก ยังไปต่อได้พร้อมกัน บนเส้นทางเดียวกัน โดยไม่ต้องเก่งเท่ากัน ไม่ต้องพร้อมเท่ากัน และไม่ต้องเสี่ยงเท่ากันค่ะ ครั้งหน้าที่คุณขับรถนะคะ แล้วเจอถนนที่ไม่ตรง อาจลองไม่บ่นกับมันก็ได้ โค้งนั้นอาจถูกคิดมาแล้ว เพื่อให้คนหลายแบบใช้ทางเดียวกันได้อย่างปลอดภัยที่สุด บางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องรู้เชิงลึก ไม่ต้องเป็นวิศวกร ไม่ต้องเข้าใจฟิสิกส์ แต่รู้แล้วอาจทำให้เราใจดีกับเส้นทางที่เราใช้ทุกวันมากขึ้น และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่เราถามตัวเองเสมอว่า เรื่องนี้ต้องรู้ไหม และพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย